สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้อมอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาเตรียมอ่านสะกดคำแม่กอกากันต่อนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาประสมสระกับอักษรสูงกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่นำอักษรสูงมาประสมกับสระอา เด็กๆอ่านตามคุณครูอ้อมได้เลยนะคะ ขออาขา ขออาขา ชออาฉา ชออาฉา ถออาถา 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 ผออาผา ผออาผา ฝออาฝา ฝออาฝา สออาสา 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 หออาหา หออาหา เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปประสมสระโอบ้างนะคะ อ่านตามได้เลยนะคะ ขอโอโข ขอโอโข ชอโอโฉ ชอโอโฉ ถอโอโถ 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 ผอโอโผ ผอโอโผ ฝอโอโฝ ฝอโอโฝ สอโอโส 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 หอโอโห หอโอโห เก่งมากเลยค่ะ ไปต่อกันที่สระเอเลยนะคะ ขอเอเข ขอเอเข ชอเอเฉ ชอเอเฉ ถอเอเถ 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 ผอเอเพ ผอเอเพ ฝอเอเฝ ฝอเอเฝ สอเอเส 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 หอเอเห หอเอเห เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นสระไอนะคะ ขอไอไข ขอไอไข ฉอไอไฉ ฉอไอไฉ ถอไอไถ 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 ผอไอไผ ผอไอไผ ฝอไอไฝ ฝอไอไฝ สอไอใส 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 หอไอไห หอไอไห และมาต่อกันด้วยประสมสระอีนะคะ ขออีขี ขออีขี ฉออีฉี ฉออีฉี ถออีถี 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 ผออีผี ผออีผี ฝออีฝี ฝออีฝี สออีสี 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 ต่อไปประสมสระอูนะคะ ขออูขู ขออูขู ฉออูฉู ฉออูฉู ถออูถู ถออูถู ฝออูฝู ฝออูฝู สออูสู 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 หออูหู หออูหู เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปประสมสระเอียบ้างนะคะ สระเอียมีสระเออยู่ข้างหน้า สระอีอยู่ข้างบน ยอยักษ์อยู่ด้านหลัง รวมกันเรียกว่าสระเอียนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ขอเอียเขีย ขอเอียเขีย ฉอเอียเฉีย ฉอเอียเฉีย ถอเอียเถีย ถอเอียเถีย ผอเอียเผีย ผอเอียเผีย ฝอเอียเฝีย ฝอเอียเฝีย สอเอียเสีย สอเอียเสีย หอเอียเหีย หอเอียเหีย และสระสุดท้ายนะคะ ประสมกับสระเอาค่ะ สระเอามีเออยู่หน้า อาอยู่หลัง รวมกันเรียกสระเอานะคะ ขอเอาเขา ขอเอาเขา ฉอเอาเฉา ฉอเอาเฉา ถอเอาเถา ถอเอาเถา ผอเอาเผา ผอเอาเผา ฝอเอาเฝา ฝอเอาเฝา สอเอาเสา สอเอาเสา หอเอาเหา หอเอาเหา เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะกับการประสมสระกับอักษรสูงในวันนี้นะคะ อักษรสูงนะคะมี สิบเอ็ด ตัวนะคะ คือขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอสลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบนั่นเองค่ะ หรือจะท่องแบบช่วยจำก็คือ ขวดของฉัน ห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี ก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาคลิปหน้าคุณครูอ้อมจะพาเด็กๆนำอักษรต่ำมาประสมกับสระต่างๆ แล้วมาฝึกอ่านกันอีกครั้งนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนและกด Subscribe เพจของคุณครูอ้อมไว้ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ